สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน
วันนี้เราก็จะมาทำเผือกกวนกันนะคะ ก็พอดี เอฟ ซี ขออ๋อยไว้นานมากแล้วอ๋อยก็ไม่ได้มีเวลาทำให้ไปซื้อเผือกเผือกบางทีก็ไม่มีหรือไม่ก็ไปเจอของที่มันไม่สดอะนะคะ ก็เลยไม่กล้าซื้อมา พอดีวันนี้ได้เผือกมาพอดีคุณแม่เขาซื้อไว้ให้ ก็ เผือกเนี่ยอ๋อยปอกเปลือกนะคะ ล้างให้สะอาด เวลาคุณผู้ชมล้างเปลือกของเผือกเนี่ยใช้แปรงนะคะ ขัดไปให้ดินเนี่ยมันหลุดออกให้หมด แล้วก็ปอกเปลือกไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นพอเผือกเนี่ยสุกแล้วอ๋อยจะทิ้งไว้ให้มันคลายความร้อน
เพื่อให้ไอ้น้ำเนี่ยมันระเหยออกไปนะคะ เผือกของเราจะได้แห้ง หลังจากนั้นอ๋อยจะใช้เครื่องบดสับแบบมือจับนะคะ ในการบดเผือกของเราให้ละเอียด ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเครื่องนี้
สามารถ ใช้สากกระเบือยันเรือรบเนี่ยตำไปได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคน พอดีอ๋อยมีเครื่องนี้ที่บ้านก็ทุ่นแรงไปได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ เหนียวมากเลย ยิ่งเผือกเนี่ย เราบดให้มันเหนียวมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งทำให้เนื้อเผือกกวนเราเนี่ย
มีความเนียนแล้วก็เหนียวหนึบมากนะคะ เวลาทาน บดเผือกเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะพักไว้ก่อนค่ะ
ได้อย่างนี้เลย เหนียวอย่างนี้เลยนะคะ ไปกวนกันค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการกวนเผือกกันแล้วค่ะ
นี่ หัวกะทินะคะ ห้าร้อยซีซีค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
เปิดไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็คนจนน้ำตาลละลายนะคะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ๋อยใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ยเยอะมากนะคะ มากกว่าน้ำตาลทรายขาว เพราะว่าอ๋อยอยากให้เผือกกวนของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอ๋อยชอบเผือกกวนที่มันสีเข้มๆหน่อยนะคะอ๋อยว่ามันดูน่าอร่อยก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บมากกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สีม่วงของเผือกเนี่ยมากกว่านะคะ คุณผู้ชมก็ลดปริมาณน้ำตาลปี๊บเนี่ยลงมา แล้วก็ใส่ปริมาณของน้ำตาลทรายขาวเนี่ยเข้าไปทดแทนนะคะ ระหว่างนี้น้ำตาลอ้อยก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอาเผือกกวนที่เรา พักไว้เมื่อกี้เนี่ยลงใส่ในหม้อเลยนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะกวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเผือกเราเหนียวแล้วก็ร่อนออกจากกระทะค่ะ ถ้าเมื่อยก็พักมือได้นะคะ เป็นระยะสั้นๆแป๊บๆนะคะ
ตอนนี้เผือกกวนของก็เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ สีมันก็จะเงาขึ้นแล้วเห็นไหมคะ กวนมาได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ มันงวดมากแล้วเนี่ย เราจะใส่แบะแซลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้เผือกของเรามันมีความหนืดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีแบะแซเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องใส่นะคะ เพราะว่า ตัวแบะแซเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องความหวาน แต่มันจะทำให้เผือกของเราเนี่ยขึ้นเงาแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้เยอะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ พอใส่แบะแซไปแล้วมันสีมันเงาขึ้นมาทันทีเลยเห็นปะคะ
ทีนี้ก็คนไปเลยค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆจนเผือกเราร่อนออกจากกระทะเลยนะคะ แขนอ้อยก็ชักจะเริ่มตึงๆไม่เมื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มงวดได้ที่แล้วค่ะ เหนียวหนึบเลยตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอาจจะพอแล้วนะคะ ตอนนี้เผือกกวนของอ๋อยนะคะ ก็เริ่มจะไหม้ติดตรงก้นหม้อแล้วนะคะ ตรงนี้คือแสดงว่าพอแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ สามารถรับประทานถ้าอย่างนี้ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำเป็นไส้ขนมเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยมาปั้นเป็นก้อนใส่ในเป็นไส้ขนมได้เลยนะคะ ขอบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ หอมฟุ้งเลย แล้วก็ที่สำคัญสูตรนี้อ๋อยรับรองไม่หวานค่ะ คุณผู้ชมทานเล่นเนี่ย อร่อยอร่อยเพลินๆนี่อ๋อยชิมไปชิมมาก็ชักจะอิ่มแล้วเหมือนกันนะคะ เท่าที่คุณผู้ชมสังเกตเห็นจะเห็นว่าเผือกก็ร่อนออกจากกระทะแล้วเห็นปะคะ อืม ว่าแต่กลิ่นเผือกกวนยั่วใจมาก ถ้าไงเดี๋ยวอ๋อยไปแอบทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะอ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage นะคะ ครัวอ๋อยเองค่ะ